เรื่องที่ไปพูดกับฮุนเซนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมันมันแหลมคมต่อการกระทบกระทั่งระหว่างรัฐบาลกับกองทัพแหลมคมต่อฐานะความน่าเชื่อถือของนายกรัฐมนตรีแหลมคมต่อการทำผิดกฎหมายคือผิดกฎอัยการศึกนะครับคือรัฐบาลก็รู้อยู่ดีอยู่แล้วว่าในพื้นที่กองทัพภาคที่สองนั้นนะกองกำลังสุรนารีหรือกองทัพภาคที่สองเขาได้ประกาศกฎอัยการศึกแล้วกฎอัยการศึกเมื่อประกาศแล้วหมายความว่าไงนี่เป็นการใช้พระราชอำนาจที่พระมหากษัตริย์พระราชทานไว้ให้กองทัพนะครับ คือกฎอัยการศึกนี่เขาสามารถประกาศเฉพาะพื้นที่ก็ได้ทั้งประเทศก็ได้และที่ใดก็ตามที่ประกาศกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยกฎหมายเขียนว่าให้บรรดาอำนาจทั้งหลายเนี่ย ไปอำนาจของฝ่ายทหารเมื่อกองทัพเขาประกาศกฎอัยการศึกแล้วนะครับอำนาจในการบริหารจัดการในพื้นที่ตลอดทั้งหมดนั้นเป็นได้โอนจากรัฐบาลไปอยู่ที่ฝ่ายทหารแล้วการเปิดด่านปิดด่านนี่เป็นการใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกการไปขัดขวางการใช้อำนาจกฎอัยการศึกเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายนะครับถ้ากองทัพเขาไม่เกรงใจเนี่ยเขาอาจจะใช้แสนยานุภาพก็ได้นะครับใครไปขัดขวางการใช้กฎอัยการศึกเขาทหารก็ไปคุมตัวก็ได้ไปจับก็ได้ไปทำลายด้วยประการใดๆก็ได้เพราะว่าการทำลายกฎอัยการศึกถือเป็นเรื่องร้ายแรงรัฐบาลก็ควรจะรู้ดีนะครับรองนายกภูมิธรรมเป็นถึงรองนายกเป็นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปคุยกันเรื่องไปไปไปก้าวล่วงอำนาจของกองทัพเขาได้ยังไงถ้าเขาดำเนินคดีกล่าวหาว่าทำผิดกฎอัยการศึกต้องรับผิดชอบหรือถ้าเขาไม่ไว้หน้านะครับเขาส่งกำลังทหารไปจับกุมเลยเนี่ยพวกนี้ขัดขวางการใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกแล้วไปขังไว้ที่กองทัพภาคที่สองจะว่ายังไงเสียงแม่ทัพภาคที่สองแล้วเนี่ยท่านเป็นสุภาพบุรุษมากนะบอกท่านเข้าใจว่าเรื่องนี้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับนับแต่รัฐบาลนี้ตั้งขึ้นมาเนี่ยผมคิดไม่มีเรื่องไหนใหญ่โตเท่าเรื่องนี้นี่กองทัพเขายังเกรงใจนะครับเขายังไม่ดำเนินคดีฐานละเมิดผิดตามผิดกฎอัยการศึกเขายังไม่ใช้กำลังทหารมาควบคุมตัวรัฐมนตรีกลาโหมมาควบคุมตัวนายกเอาไปขังไว้เพราะเป็นผู้ขัดขวางการใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกเขามีอำนาจนะครับอย่าคิดว่าไม่มีอำนาจ